รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางเศรษฐีนะคะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธทางททบห้าค่ะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนค่ะว่าเรามีสาระดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครได้เคยพบกับหมอทุเรียนนะคะ วันนี้ท่านก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณผู้ชม ช่วงแรกเราไปรับชมกันก่อนเลยค่ะ
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดย ดรเกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่า เชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียน เสื้อผ้าวัยรุ่น เสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง สาม สี่ ทั้งปลีกและส่ง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้านกับผมสายชนเคหธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สี่ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน ขอนำพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ สวนทุเรียนที่ เป็นโรคอยู่ในขณะนี้นะครับ อยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทุเรียนที่ เป็นโรคเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ ทั้งระบบรากระบบเปลือกนะครับ เชื้อราแอนแทรคโนสนะครับและฟิวซาเรียมนะและยังมีเชื้อราที่เป็นราสำคัญสำคัญอีกหลายๆโรครานะครับแต่เชื้อราที่สำคัญที่จะเป็นเชื้อรา ที่ทำลาย เปลือกทุเรียนนะครับระบบรากทุเรียนจริงๆนั้นก็มี เชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสนะครับและราสีชมพูอันนี้คือ สำคัญที่สุด นี่คือเชื้อราไฟทอปธอร่าหรือเชื้อราแอนแทรคโนสการทำลายของระบบเชื้อรานะครับจะทำลายในรูปแบบของเซลล์ผนังเปลือกที่เป็นเนื้อเยื่อในการ ขับเคลื่อนระบบอาหารต่างๆนะครับทำลายแล้วทำให้ พื้นที่ต่างๆนั้นเน่า นะเน่าเลยนะครับ รัศมีของน้ำ จะเยิ้มไปขนาดไหน เชื้อราจะ แผ่นะครับไปตามรูปลักษณะของน้ำเลยนะครับน้ำไปกว้างเชื้อราก็จะกินกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อทำลายระบบรากระบบเปลือกแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไป ต้นก็จะค่อยๆเหลืองนะครับใบจะเหลืองแล้วทิ้งใบร่วงตามลำดับนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้คือ เจ้าของสวนนะครับรายการเส้นทางเศรษฐีมีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยมชมนะฮะ สวนทุเรียนคุณสายพินนะครับโลดแก้วอยู่ที่บ้านท่าปกทุเรียนนะครับในเขตพื้นที่นะครับที่สวน มันประสบปัญหาอย่างไรครับ
ก็เนี่ยไอ้ต้นเน่าโคนเน่า
ครับ ต้นเน่า
แล้วก็ <laughs> เออต้นเน่าโคนเน่า แล้วก็เนี่ยใบร่วงเนี่ย
ครับ
ใบไม่สมบูรณ์ใบเหลือน้อย
ครับ อาการหลักๆก็คือ ต้นเน่ารากเน่าโคนเน่าปัญหาหลักๆจริงๆของ ชาวสวนนะครับที่ ปลูกทุเรียนนะครับทุเรียนในเขตพื้นที่นะครับจังหวัดจันทบุรีส่วนใหญ่ไม่เฉพาะเจาะจงพื้นที่นะครับแต่เฉพาะที่นี่ทุเรียนนะครับ ช่วงที่ฝนตกชุก พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมขังนะครับ ประกอบกับ ปัญหา ยามที่หน้าฝนนะครับพื้นดินชุ่มชื้นและแฉะนะครับ ทำให้ระบบรากของต้นทุเรียนจะประสบปัญหา ซะเป็นส่วนใหญ่เชื้อราที่ก่อให้เกิดนะครับปัญหาโรครุมเร้าต่างๆก็จะเป็นตระกูลไฟทอปธอร่านะครับเชื้อราแอนแทรคโนสนะครับ ที่เกิดขึ้นกับเปลือกทุเรียนนะครับ เชื้อราเหล่านี้นะครับจะเดินเข้าสู่ระบบรากก่อนนะฮะ พาหะของน้ำนะฮะช่วงฝนชุกเนี่ยจะทำให้เชื้อราเหล่านี้ ตื่นตัวและเดินได้ง่ายนะครับทุเรียน ยิ่งเอาลูกไว้เยอะนะครับ ระบบรากไม่แข็งแรงระบบโรงครัวคือคือโครงสร้างของใบไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้กิ่งนั้นหลุด และเปื่อยเน่า เป็นท่อนๆไปนะครับ กลายเป็นว่าจะ หมดสภาพนะครับตายไปเรื่อยๆ
ครับก็สวัสดีครับเอ่อที่ ผม ได้ไปดูงานได้รับเชิญไปดูงานมาในหลายประเทศ เอ่อในเรื่องของเอ่อการทำการเกษตรหรือการปลูกพืชเนี่ยนะครับปัญหาหลักที่ผมเจอก็คือเกษตรกรที่ใช้พวกสารเคมีปุ๋ยเคมีเอ่อแล้วก็ยาปราบศัตรูพืชไม่ว่าเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราเนี่ยเมื่อใช้ไปอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาปัญหาอะไรครับปัญหาคือดินเสียเมื่อดินเสียก็ทำให้พืชเจริญเติบโตไม่ดีแล้วก็มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงหลังจากนั้นก็มีการใช้เคมีเพราะเอาใช้เคมีไปไม่ว่าจะเป็นยาป้องกันกำจัดโรคพืชหรือแมลงเนี่ยใช้ไปใช้มาไม่ได้ผลเพราะไม่ได้ผลเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าเชื้อสาเหตุโรคพืชและแมลงเนี่ยเขาดื้อยานะเขาดื้อยาก็ทำให้ผลผลิตลดลงนะครับอันนี้เป็นส่วนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหากันในระดับโลกเลยนั่นก็คือเอ่อการใช้สารเคมีเนี่ยอย่างมากนะครับทำให้สารเคมีตกค้างมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมของเรารวมถึงผู้บริโภค พืชผักผลไม้ที่มีสารพิษพวกนี้เป็นสารที่ทำให้ชีวิตมนุษย์สั้นลงนะครับ
โอ้
เนี่ยตัวนี้อาการเป็นแบบนี้อันเนี้ย
เออนี่สาหัส สภาวะของรากตะขาบนะฮะที่ไม่มีการเคลื่อนตัว
คือว่ามันจะ
เปื่อยหมดเลยเนาะ
เออมันจะไหวเปล่าไม่รู้บางปีก่อน ปีที่แล้วทำมามันยังฟื้นแต่ปีนี้มันนั่นไงก็เนี่ยมันแทบไม่มี
อืม
เปลือกแล้วอ่ะ มันเข้าเนื้อไม้แล้วอ่ะ
แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่คือจากประสบการณ์นะครับถ้าเปลือกเป็นลักษณะนี้นี่ อันนี้รอดนะ แต่ทีนี้ปัญหาของกิ่งก้านสาขานี่มันจะเคลื่อนช้าหรือเร็วแค่นั้นมันขึ้นอยู่กับสภาวะของรากตะขาบที่มันจะเดินออกไป ถ้ารากตะขาบเดินดีนั่นแสดงว่า ระบบ
เนี่ยเน่า
ข้างบนนี่จะจะได้จะดีกว่า
เนี่ยมันเน่างี้เลยเนี่ย
อ่าใช่ตรงนี้มันจะเน่า เนี่ยตรงนี้ก็คืออาการมัน
แสดงว่ารากใหญ่ๆข้างล่างมันไม่มีแล้วมันคงเหมือนต้นอื่นแต่เราไม่ได้ขุดมันไง
ครับครับ งั้นให้ลองใช้ซูเปอร์คีโตเมียมและอะตอมิกเอลิซิเตอร์และนิวทรีคอปผสมในอัตราส่วนที่เข้มข้นกว่าเดิมแล้วราด เราจะใช้ในรูปแบบลักษณะทั้งราด ราดลงพื้นนะครับแล้วทาอาการที่มันแฉะๆเลย นี่คือ บทสรุปและทดสอบ ให้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยด้วยสารกระตุ้นของ ดอกเตอร์เกษม ทั้งฉีดทั้งราดยิ่งดี
พอทาไม่รู้จะไปทาตรงไหนมันแล้วอ่ะน่ะ
<laughs> โอ้อาการสาหัส
ก็ตรงเนี้ยมันเกลี้ยงเลย
สาหัสจริงๆ
ก็ยังว่ามีสองต้นนี่แหละ
นี่เราต้องมาหาประเด็นที่มันเป็นจริงๆเราไม่ใช่จะไปถ่ายรายการไอ้ที่ที่แบบดีแล้วหรือหายแล้วแล้วเอามา ให้ ท่านผู้ชมได้ชมแต่นี่เรามีอาการให้เห็นเลยว่า มันเกิดขึ้นจริงแล้วเป็นจริงแล้วเราเราจะต้องเริ่ม รักษากันจริงๆ
งานวิจัยที่ผมทำมาเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับในเรื่องของส่วนหนึ่งนั่นก็คือการนำจุลินทรีย์หรือผลงานวิจัยทางด้านชีวพันธุ์ชีวภาพต่างๆเนี่ยมาแก้ปัญหานะครับโดยการวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์นะครับมาแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือมีคีโตเมียมในการควบคุมโรคพืชมี nano elicitor หรือ atomic elicitor มาสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับต้นพืชรวมถึง พวกจุลินทรีย์ที่ปรับปรุงสภาพดินทำให้ดินดีอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเข้ามามีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาที่ผมได้บอกพวกเรานะฮะไอ้เหล่าเหล่านี้ซึ่งตรงนี้ผมไปแก้ปัญหามาหลายแห่งหลายประเทศแล้วก็ เมื่อเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็จะทำให้เรามีพืช พืชหรือว่าผลผลิตต่างๆเนี่ยดีแล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับโดยสามารถที่จะแยกเป็นสองลักษณะลักษณะแรกก็คือ การพยายามลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่า จี เอ พี หรือ แกป นั่นก็คือการทำเกษตรแบบปลอดภัยสารพิษยังมีการใช้สารเคมีอยู่บ้าง <coughs> ตอนนี้ในกรณีที่ยังมีการใช้สารเคมีอยู่บ้างเนี่ย ผลิตภัณฑ์งานวิจัยของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคีโตเมียมเป็น atomic elicitor หรืออื่นๆเนี่ยนะครับสามารถเอาไปใช้ร่วม นะเพื่อที่จะลดการใช้สารเคมีที่เป็นพิษได้นะครับ
กับ สาระดีนะครับที่เรานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมรายการนะครับที่ติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้ ให้ได้รับสาระประโยชน์ ได้มากที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคพืชเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาสาระ ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่เฉพาะ เจาะจงที่เกี่ยวกับ ผิวนะครับเปลือกทุเรียนของ ท่านทั้งหลายนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับยินดีให้ คำชี้แนะ กับผู้ที่คิดจะปลูกทุเรียนรายใหม่ และผู้ที่ปลูกแล้ว แต่ประสบปัญหาเรื่องด้านโรคต่างๆนะครับลงแปลงนะครับโทรและปรึกษาข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้รายการเส้นทางเศรษฐีดำเนินรายการโดยผมสายชนเคหธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สี่ภาคภาคอีสาน สาระดีทุกวันพุธกับรายการวันนี้ เวลาหมดลงแล้วนะครับ กระผมสายชนเคหธรรมขอ นำพารายการ จากลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ พุธหน้าพบกันใหม่ เวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยร้านสุนันท์เจริญการค้าจำหน่าย gift shop แว่นตานาฬิกาสร้อยข้อมือชนิดต่างๆกระเป๋าชนิดต่างๆจำหน่ายทั้งปลีกและส่งหนึ่งเดียวในสุรินทร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น